อย่าได้กลัวไปเลย
I'm back.
สบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking to a dragon?
ฮะกำลังคุยกับมังกรเนี่ยนะ ภาคเย็น <laughs> ภาคเย็นมังกร <laughs> ภาคเย็นมังกรนะ เอ๊ะเอ๊ะนี่นาย เกือบโดนฟัดไปซะแล้ว ที่เสียงไพมอนนะเนี่ย
Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair.
ยังดีที่คว้าผมเธอไว้ทันนะขอบคุณนะ
Thanks.
อุ้ยเราต้องเป็นห่วงน้องดิ เราเป็นคนดี
Swoped.
ดีที่เจ้าไม่ถูกพัด ไปนะ
Paimon thought you were gonna get eaten.
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะยังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหมอะ ต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าคนประหลาดที่คุยกับมังกรนั่น
Definitely has something to do with that weirdo who was talking.
แน่ เลย คุยกับมังกรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอ
Of course not.
ไม่ปกติอยู่แล้วสิ
Oh,
อันนี้อยากได้ผู้หญิงมาช่วยพากให้มากๆเลยนะลูกไฟกระพริบ
what's that? Any red thingy on the big rock over
แดงๆที่อยู่บนก้อน หินก้อนใหญ่นั้นน่ะ
there? Look.
พวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะนายไปดูนะฉันกลัวนะเสี่ยงภัยแทนฉันนะโอ้โหเจริญแล้วไพมอน
Be careful.
ระวังนะมันทำให้ฉันรู้สึกอันตรายน่ะโอ้ตัวเองยังรู้สึกอันตรายแต่ให้เราเข้าไปดูนะไพมอนมันสักหน้าสักทีสักทีดีไหมสักทีดีไหม